W-Beauty สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีเทคนิคการทา blush on ให้เรานะคะ ดูเด็กกว่าอายุจริงดีไหมคะ มีเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากกันค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ แปะไว้ที่ตรงข้างจมูกนะคะ จะทำให้เราเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเราเนี่ยมีหน้าส่วนบนและก็หน้าส่วนล่างนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะนำแปรงมาปัด blush on แบบนี้นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ จากข้างจมูกไปตรงขมับแบบนี้นะคะ นี้นะคะ นี่เลยลากขึ้นแบบนี้นะคะ สังเกตว่าเรานะคะจะไม่พยายามปัดในส่วนที่ต่ำลงมากว่าพวงแก้มนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทาจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ หน้าของเราจะห้อยแล้วเราก็จะดูมีอายุจริงกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการปัดแก้มให้ดูชมพูอ่อนๆเหมือนคนสุขภาพดี แล้วก็ดูเด็กด้วยนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นความลับที่สาวๆเกาหลีเขารู้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้เครื่องสำอางที่มีสูตรของ Water Base หรือว่าสูตรน้ำนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้พี่เป้ก็มีเครื่องสำอางซีออนค่ะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องสำอางสูตรน้ำนะคะ ที่พี่เป้ใช้เป็นประจำเลยค่ะ เครื่องสำอางสูตรน้ำนั้นดียังไงเหรอคะ ก็ดีตรงที่หนึ่งนะคะ จะทำให้หน้าของเราเนี้ยติดทนทั้งวันเลยค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาที่บางทีเราออกจากบ้านนะคะทาเครื่องสำอางมาแป๊บเดียวหน้าหลุดแล้วเราก็ต้องคอยเติมทั้งวัน บางครั้งหน้าที่การงานของเราก็ไม่อำนวยให้เรานะคะ ต้องมีเวลามาเติมแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องสำอางสูตรน้ำนะคะ นอกจากจะติดทนแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวหน้าของเราอีกด้วยนะคะ จะดีไหมคะวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้สวยแล้วก็ยังดูแลผิวหน้าของคุณไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าสวยๆของเราอยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ อย่าลืมนะคะ นอกเหนือจากการใช้เครื่อง จี เอส Spa แล้วนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เครื่องสำอางที่เป็นสูตรน้ำไม่ว่าจะเป็นแป้ง บลัชออน หรือว่าลิปสติกของเรานะคะมีเป็นสูตรน้ำหมด สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทุกเพจที่มีเครื่องหมาย W-Beauty การันตีความสวยค่ะสำหรับวันนี้พี่เป้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ